ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ เมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง อาจเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวไม่รู้ตัว มาตรวจสอบสภาพหัวใจกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันครับ ภาวะหัวใจล้มเหลว เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
ภาวะหัวใจล้มเหลวเกิดจากการทำงานของหัวใจที่ผิดปกติไป ไม่ว่าจะเป็นการบีบตัวของหัวใจที่แย่ลง หรือการคลายตัวของหัวใจที่ไม่ดี ก็สามารถทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้โรคหัวใจหลายอย่างสามารถทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ครับ ที่พบได้บ่อย เช่น ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้รับการรักษา ตัวภาวะลิ้นหัวใจที่ปกติ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหัวใจตีบหรือว่าลิ้นหัวใจรั่วนอกเหนือจากนี้หลาย ๆ โรคทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ปริมาณมาก ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือโรคทางพันธุกรรมบางอย่าง ก็สามารถทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ครับ
อาการของผู้มีภาวะหัวใจล้มเหลวเป็นอย่างไรครับ
มีได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงอาการรุนแรง ในช่วงเริ่มต้นผู้ป่วยจะมีอาการเหนื่อยง่ายเวลาออกแรง เช่น เวลาเดินรีบๆ หรือเดินขึ้นบันไดสูงๆ ในบางรายอาจจะพบว่ามีอาการบวมกดบุ๋มบริเวณขาทั้งสองข้างร่วมด้วยได้ หากอาการมากขึ้น อาการเหนื่อยจะเป็นตอนขณะนั่งพัก อาจจะมีอาการนอนราบแล้วรู้สึกเหนื่อย ต้องลุกขึ้นมานั่งหายใจกลางดึก ในบางรายจะพบมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ อาจจะมีอาการใจสั่น ในรายที่อาการรุนแรง อาจจะมีภาวะช็อกหรือเสียชีวิตฉับพลันได้ หากมีอาการดังกล่าวข้างต้น แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมครับ
ดูแลหัวใจอย่างไรไม่ให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวครับ
อย่างที่กล่าวข้างต้นภาวะหัวใจล้มเหลว เกิดจากโรคหัวใจต่างๆ ที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม งั้นหากมีโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวอยู่เดิม ควรพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างสม่ำเสมอ นอกเหนือจากนี้ควรดูแลรักษาโรคประจำตัวอย่างภาวะความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง ตามที่แพทย์แนะนำ นอกเหนือจากนี้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่เค็ม ไม่หวานหรือมันจนเกินไป และรับการตรวจเช็คสุขภาพโดยแพทย์เป็นประจำทุกปี ก็จะสามารถช่วยป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลวได้ครับ
ชวนกันออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพกายดี หัวใจแข็งแรง และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน